เมื่อตื่นมา ในสภาพที่มียูนุบ
อืม
แล้วเวลาเหลือไม่พอ จะทำตะยัมมุมเนี่ยละหมาดซุบฮีได้หรือไม่เพราะว่ากลัวว่าถ้าไปอาบน้ำเนี่ยเวลามันจะหมด
อืมอันนี้เป็น บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิอัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัดเป็นเป็นคำถามที่ดีเนาะ
อืม
ผมว่าเป็นคำถามที่ ที่ต้อง ต้อง ต้องอธิบายในเชิงหลักการ
ครับ
มันมันมีมันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า เวลาเนี่ย ถือว่าเป็นเวลาที่แคบมาก
อืม
ในภาษาวิชาการเขาเรียกว่าวักตุลมุฎอยยัก
อืม
มันมีมันมีเวลาอิบาดะห์ที่เป็นมุวัสสะ เป็นเวลาที่มันกว้างกับมุฎอยยักคือเวลาที่แคบ
ซุบฮีประมาณชั่วโมงสิบนาทีไม่เกิน
แต่นี้ คือคือถ้าถ้าตื่นมาต้นเวลาเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการอาบน้ำ
อืม
แต่เวลาตื่นมาในเวลาที่แคบมากเป็นอาคิริลวัก
ครับ
แปลว่าเป็นท้ายของเวลาเนี่ยอันเนี้ย เขาก็เลยสงสัยว่าถ้าจะไปอาบน้ำมาเนี่ยก็ออกนอกเวลา
อืม
ถ้าตะยามมุมปุ๊บเนี่ยก็ละหมาดเลยก็ยังอยู่ในเวลา
ใช่
อธิบายอย่างนี้ครับ การอธิบายเรื่องตะยามมุมก่อนนะ
ครับ
ตะยามมุมเนี่ยจะมาแทนเรื่องการอาบน้ำละหมาดหรืออัลกุสลหรือการอาบน้ำวาญิบเนี่ย
อืม
มีสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งก็คือฟักดุลมะ แปลว่าการไม่มีน้ำไม่พบน้ำ
ไม่พบ อืม
ไม่มีน้ำอยู่ สองก็คืออัลอาญัซ
ครับ
อันอิสติอามาลอัลมา ก็คือการไม่มีความสามารถที่จะใช้น้ำได้
อืมมี
มีแต่ใช้ไม่ได้
อืมครับ
อันนี้คือสองสาเหตุที่ทำให้ เลื่อน ขยับจากการอาบน้ำละหมาดหรืออาบน้ำยูนุบไปเป็นตะยามุม
อืม
หนึ่งไม่มีน้ำสอง
ครับ
มีแต่ใช้ไม่ได้
อืม
อาจจะด้วยเหตุแห่งป่วย หรือสาเหตุอื่นๆตามหลักการ
ครับ
นั่นแปลว่าในสภาพเนี่ยน้ำมี แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้น้ำด้วยแต่มาติดเรื่องเวลา
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
มาติดเรื่องเวลา ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าไปอาบน้ำเนี่ยเวลาจะหมด แล้วจะทำยังไง นั่นแปลว่าการตะยัมมุมเนี่ย ไม่ได้สามารถแทนการอาบน้ำด้วยด้วยเหตุแห่งเวลา
ครับ
แต่การทำตะยามุมจะแทนการใช้น้ำด้วย การใช้น้ำได้ด้วยเหตุแห่งอุปสรรค
อืม
และอุปสรรคในที่นี้คือ หนึ่งการไม่มีน้ำสอง ไม่สามารถใช้น้ำได้
ครับ
นั่นแปลว่าต้องกลับไปสู่ ฮุกกลมเดิมก็คือจำเป็นต้องใช้น้ำถึงแม้ว่าการไปอาบน้ำมันจะทำให้เวลาหมดก็ตาม
อืม
เราก็ต้องไปชำระล้างตัวเองอาบน้ำยานาบะห์ให้เสร็จแล้วกลับมาละหมาดเพราะเราอยู่ในสภาพที่เป็นอุซร
ครับ
ถามว่า ในสภาพแบบเนี้ย มันมีแนวปฏิบัติยังไงนบีได้บอกว่ามันนามาอันซอลาตินเอานะซียะฮา ฟัลยุซัลลิฮาอิซาซะกะรฮา
อืม
ลากัฟฟารอตะละฮาอิลลาซาลิกนบีบอกว่าใครก็ตามที่นอนหลับ หลับจนเลยเวลาละหมาดหรือลืม
อืม
หลับ ลืม เมื่อนึกขึ้นได้ ฟัลยูซัลลิฮา เขาจงละหมาดอิซาซะกะรฮาเมื่อเขานึกได้ ลากัฟฟารอตะละฮาอิลลาซาลิกไม่มีสิ่งใดจะมาทดแทนได้นอกจากเรื่องการละหมาดเท่านั้น แปลว่าในกรณีนี้เนี่ยประเด็นคือการที่เขาตื่นมาล่า
อืม
จนเป็นเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถ ละหมาดในเวลาได้เพราะ การจะละหมาดได้มันมีเงื่อนไขคือตัวเองต้องปราศจากสภาวะของฮะดัส
ครับ
ฮะดัสเป็นสภาวะนะ
อืม
ไม่ต่างกันนายิสนายิสเป็นตัว
ครับ
นายิสเป็นไอน์เป็นตัวเป็นเห็น ได้กลิ่น
อืม
สัมผัสได้ แต่ ฮะดัสไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เป็นสภาวะ สภาวะของการมีฮะดัสเล็กแปลว่าการไม่มีน้ำละหมาด
อืม
สภาวะของการมีหะดัสใหญ่แปลว่าในสภาพที่เป็นยูนุบมีเฮดนิฟาสเป็นสภาวะแต่ไม่ได้หมายถึงจับแล้วนายิสต้องไปล้างมือ
ครับ อืม
ฉะนั้น การที่จะให้ตัวเองพ้นสภาวะของการมีหะดัส ถ้าเกิดเป็นหะดัสเล็กก็คือด้วยการละหมาด
อืม
ถ้าเกิดเป็นหะดัสใหญ่ก็คือด้วยการอาบน้ำวาญิบ
ครับ
แต่นี้ในกรณีอย่างนี้เราตื่นมาแล้วมัน แล้วมันท้ายมากหน้าที่คือเงื่อนไขที่เราจะสามารถละหมาดได้คือเราต้องอาบน้ำก่อนต้องไปอาบน้ำครับ ทำแต่ยามุมไม่ได้
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าคำถามบอกว่าไปอาบน้ำแล้วมาละหมาดมันอยู่นอกเวลาหะดีษบทนี้มันเข้ามา แปลว่า ประเด็นมันอยู่ที่เราตื่นมาล่า เพราะเวลาของคนเวลาเวลาจำเป็นของคนที่ตื่นเนี่ยคืออะไรรู้ไหมของคนที่หลับเนี่ยคือตอนที่เขาตื่นเขาตื่นแล้วเขานึกได้
อืม ครับ
เขาตื่นแล้วเขานึกได้ว่าเขายังไม่ได้ละหมาดนั่นคือเวลาของเขาแต่นี่เมื่อนั่นคือเวลาของเขาเนี่ยเขาทำในสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบแห่งการกระทำนั้นคือจะละหมาดก็ต้องมีน้ำละหมาด
อืม
ถ้ามียูนุบก็ต้องอาบน้ำก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาละหมาดถึงแม้ว่าการละหมาดนั้นจะอยู่นอกเวลาก็ตามแต่เพราะหะดีษบทนี้มาเป็นหลักยันเอาไว้ว่าใครก็ตามที่นอนหลับไปหรือลืม
ครับ อืม
เวลาของเขาคือเมื่อเขานึกขึ้นได้ นึกขึ้นได้ตื่นมาแล้วมารู้ว่าตอนนี้ยังไม่ละหมาดไปทำให้เสร็จเราจะให้เหตุผลว่าเมื่อเวลาเหลือน้อยมาตะยัมมุมแล้วละหมาด อะไรครับเพื่อที่จะให้รักษาเวลาละหมาดไม่ได้
อืม
เพราะ ตะยัมมุมไม่ได้ ถูกเอามาแทนการใช้น้ำด้วยเหตุแห่งเวลาเหลือน้อย มันต้องเป็นอุปสรรคที่ศาสนากำหนดไว้
อืม
ก็คือเรื่องของการไม่มีน้ำสองมีอุปสรรคในการใช้น้ำ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอาบแล้วกลับมาเนี่ยเวลามันหมด ก็ให้ทำตามนั้นเลย ให้ละหมาดตามนั้นเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา อันนี้สำคัญถ้าหากว่าเราตื่นมาแล้วแล้วเรา ทำความสะอาดร่างกายทัน แต่บอกว่าถ้าจะละหมาดสุนัตก่อนเนี่ยเดี๋ยวเวลาจะหมด
อืม
อันเนี้ยให้ละหมาดฟัรดูก่อน
แล้วไปสุนัตทีหลัง
ใช่แล้วไปชดใช้สุนนะกอบลียะข้างหลัง
อืม
กรณีอย่างเนี้ยไปชนสุนนะกอบลียะข้างหลัง
ครับ
นั่นแปลว่าเวลามันเหลือเฉพาะฟัรดูถ้ามันเหลือเฉพาะฟัรดูเนี่ยแปลว่าต้องทำสิ่งที่เป็นฟัรดูก่อนสุนนะอื่นทิ้งก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปกอฎอใช้ไปชดใช้ในตอนที่มันอยู่หลังเพราะแปลว่าเวลามันเหลือแคบเฉพาะเท่าที่ตัวของมัน
ครับ
นะครับเพราะเวลาเราไปดูฮุกกลมในเรื่องของความวาญิบนะคุณอิมในเชิงอุซูลฟิกเลยนะ
อืม ครับ
มันจะจำเป็นในสามสถานะด้วยกันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของผู้กระทำ
ผู้กระทำ
จำเป็นในผู้กระทำนี่คือสถานะว่าจำเป็นในแง่รายบุคคลหรือจำเป็นในแง่ของเอ่ออะไรครับญะมาอะห์
อืม
ที่เป็นฟัดดูอินฟัดดูกิฟายะห์
ครับ
อันนี้รายบุคคล สองจำเป็นในแง่ของเวลา แปลว่าเวลาเหลือแค่ไหนถ้าเท่ามันเท่าตัวของมันเนี่ยแปลว่านั่นคือวาญิบสำหรับสิ่งสิ่งนั้นอย่างเดียวทำสิ่งอื่นแทรกไม่ได้
ครับ
เข้าใจนะ
อืม
ทีนี้ เวลามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจว่าอ๋ออันนี้คือหลักการที่ ที่อะไรครับที่ ที่ศาสนาวางไว้
อืม
นะครับหรือจำเป็นที่เป็นเฉพาะเจาะจงไม่ได้ให้เลือกปฏิบัติ เช่นเรื่องละหมาดเรื่องซะกาตเรื่องฮัจญ์
ครับ
ส่วนในแง่ของเลือกปฏิบัติก็เช่นกัฟฟาเราะห์
อืม
ใช่ไหมมันมีลำดับหนึ่ง
ใช่
สอง สามอันนั้นคือเป็นจำเป็นเหมือนกันแต่เลือกปฏิบัติว่ามีอะไรบ้างหรือจำเป็นเจาะจงก็เจาะจงไปเลยคุณต้องทำอย่างนี้เอาอยู่มาแทนไม่ได้
ครับ
อันนี้ในหมวดที่เรียกว่ามันอยู่ในหลักอุซูลละต
ครั้บ
องไปดูในในส่วนที่มันเป็นโครงสร้างหลักในทางในทางนิติศาสตร์ว่าเวลามองฮุกกลมประเด็นมันอยู่ตรงไหนงั้นอันตรงนี้เนี่ยต่อตอบง่ายๆว่าพี่น้อง
อืม
ถ้าตื่นมาแล้วเวลามันอยู่ท้ายมาก สิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่จะเข้าสู่การละหมาด ก็คือการอาบน้ำยูนุบเพราะบอกว่าท่านตื่นมาในสภาพที่มียูนุบ
ครับ
นั่นแปลว่า ในสภาพแบบนี้ไม่ถือเป็นอูซดที่จะเอาตะยัมมุมมาแทนการอาบน้ำไม่ถือ
อืม
แปลว่าท่านจะต้องไปอาบน้ำ แล้วมาละหมาดถึงแม้ว่าการละหมาดนั้นจะอยู่นอกเวลาก็ตาม เพราะท่านเป็นบุคคลที่อยู่ในอูซดที่อนุญาตให้กระทำในสภาพนี้ได้
ครับ
นะครับเพราะหะดีษที่บอกมันนามาอัลศอลาตินเอานะซียะฮาฟันยุศอลลิฮะอิซาตะกอระฮะลากะฟารอตะละฮะอิลาซาลิก
อืม
อันนี้คือหลักการ
ครับ
นั่นแปลว่าให้ทำตามนี้ไป
อืม
นะครับ
อันนี้เนี่ยยังดีนะพี่น้องที่ถามเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าเวลาจะหมด
ครับ
แต่ว่าคนที่นอน สุพีแล้วก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านเลยไปจนหมดเวลาเพิกเฉยไม่ได้สนใจ
ได้ยินเสียงอาซานปุ๊บตื่นมาเข้าห้องน้ำกลับไปนอนต่อ
เชคบินบาสบอก เป็นหนึ่งในบาปใหญ่หลวงแล้วก็เป็นหนึ่งในชนิดการงานของคนที่เป็นมุนาฟิกด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่